มาหากินทำมา
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ ีผิวดูสวยด้วยวิภาดา
นี่ดูพวกเราพวกเรา
ดูว่า
ถ่ายถ่ายรูปสามคนกันดีกว่า
มา
อ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อย
โอ้โหหลุด
อะไรอะไรเดี๋ยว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 อะไรกันเนี่ย
ฮะ
ทำไมทุกคนใส่แว่นหมดเลย
อ้าว
อ้าวอาจารย์และคนดี
ใส่
ใส่แว่นกันหมดเลยเนี่ย
เลยใส่ทั้งสตูเรานี่นะโอ้โหเอาจริงเลยอ่ะไม่รู้อะไรตอนนี้เขากำลังฮิตเทรนด์สาวแว่นกำลังมาอยากใส่แล้วสิ
ไม่อยาก
ต้องจับนะเดี๋ยวจะเอาอะไรอย่างงี้ของแม่ไม่ได้ของแม่
สูงหน่อยดิสูงสูงเอาสูงขึ้นมาหน่อย
คุณผู้ชมคะเอามาเข้าเรื่องแว่นดีกว่า
ค่ะ
จริงๆแว่นอันนี้เกิดจากความรักค่ะมีคุณแม่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณหมอคุณแม่ท่านนี้กำลังกังวลว่าเอ๊ะลูกเราอะโตมาท่ามกลางจอพวกนี้จอสีฟ้าแบบนี้
หน้าจอเขา
ใช่คุณแม่ก็เลยคิดว่ามันต้องมีวิธีการอะไรที่จะปกป้องสายตาถนอมสายตาของลูกๆและลูกของคนอื่นด้วย
ก็เลยคิด แว่นนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
แล้ววันนี้คุณหมอจะมาพูดคุยกับเราค่ะขอต้อนรับคุณหมอกุ๊กไก่ค่ะแพทย์หญิงณัชยาไมตรีเวชค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
คุณหมอเป็นเหมือนหนึ่งในพิธีกรกับเราด้วยมาแล้วสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้โห สวยๆอย่างนั้นเลยคุณหมอคะ
นี่ค่ะรุ่นเดียวกันค่ะพี่สุ
แว่นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความรัก
ใช่ค่ะพี่สุคือสมัยเนี้ยพวกเราแบบดูจอดูคอมดูอะไรกันเยอะใช่ไหมลูกชายก็เหมือนกันลูกชายมีลูกชายอยู่คนเดียวแล้วก็ทำกันบ้านเนี่ยเขาก็ต้องแบบ
ผ่านจอ
ผ่านจอผ่านจอคอมพิวเตอร์เหมือนทำกันบ้งกันบ้านหรือว่าคุณครูให้มาให้กันบ้านมาหรือแม้แต่สอบสอบผ่าน iPad ตอนนี้ซึ่งในจอพวกนี้มันมีแสงสีฟ้าค่ะทีนี้มันมีงานวิจัยคือเอาแสงสีฟ้าเนี่ยนะคะส่องไปที่ตากระต่ายตากระต่ายค่ะแล้วกระต่ายตัวนั้นตาบอดทีนี้ก็เลยแบบเอาแล้วลูกเราล่ะโอเคตาคนเนี่ยมันมันแข็งแรงกว่าตากระต่ายอยู่แล้วแหละแต่ว่าแสดงว่ามันต้องมีอันตรายอย่างเราถ้าเล่นนานๆเนี่ยปวดตาแน่นอน
ใช่มันอาจจะไม่ได้บอดหรอกคุณผู้ชมขาเพราะว่าเราแข็งแรงแต่คุณหมอระยะเวลาที่เราใช้ไปเรื่อยๆความเสื่อมของจอประสาทตามีผลแน่นอน
ใช่แล้วลูกเราอ่ะคืออย่างเราเรายังมาใช้ตอนอายุสามสิบอย่างเงี้ยยี่สิบกว่าสามสิบเด็กคือใช้มาตั้งแต่ ห้าขวบเจ็ดขวบอะค่ะก็เลยเป็นห่วงก็เลยเนี่ยแหละค่ะไปหาเลนส์กันแสงฟ้าแบบสั่งมาจากทุกที่เลยค่ะแล้วซื้อของมาเทสเองว่าแบบ เฮ้ยอันไหนมันกันได้ดี
ที่เราเห็นนี่ก็คือกันแสง ยู วี อย่างเดียวหรือว่าเป็นสายตาด้วย
กัน ยู วี ด้วยนะคะกัน ยู วี ได้กันกันแสงสีฟ้าได้นะคะ
พวกนี้คือแสงสีฟ้าด้วยไหมคะหมอคะ
พวกพวกนี้ก็จะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะมากแต่เยอะๆจะเป็นจอใช่ค่ะใช่แล้วก็อย่างตัวนี้เนี่ยคือเวลาออกแดดเนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วย
เป็น
แว่นกันแดด
ของพี่สุเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนสีได้ด้วยเวลาออกแดด
ต้องดูเลนค่ะคือกรอบเนี่ยเลือกเอายังไงก็ได้แล้วเลนเนี่ยเราสามารถสั่งได้ที่เพจนะคะว่าจะเอาเลนเปลี่ยนสีเวลาออกแดดก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่ากังวลเรื่องความหนักนะคะใช้เป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวกับพี่ตั๊กอะค่ะจะตัดเป็นวงกลมก็ได้สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะอันนี้คือมันจะเป็นแบบเบามากรุ่นรุ่นนี้จะเบามากใช่ค่ะอันนี้นะคะคือวัสดุที่ใช้ทำตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น memory ไทเทเนียมคือดีกว่าไทเทเนียมธรรมดาคือเราจะงออย่างนี้ได้เลย ได้เลยนะคะแล้วมันก็จะกลับมาแบบเดิม
อ๋อถ้างั้นต่อไปนี้เราไม่ต้องกลัวแล้วเวลาเรานั่งไว้เรานั่งทับนั่งเทิบสบายแบรนด์ชื่อว่าอะไรคุณหมอคะ
อายกาดค่ะ
อายกาด
แบบปกป้องดวงตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นบอดี้การ์ด
ถ้าสมมติว่าหนุ่มเป็นคนสายตายาวแล้วอยากจะตัดแสงด้วย
ค่ะส่งค่าสายตามาให้ทางเพจเลยค่ะแล้วทางเราก็จะทำแว่นกลับไปให้เลยแล้วถ้าใส่ไม่พอดีนะคะเปลี่ยนให้ฟรี
ไปวัดที่ไหน
ไปวัดที่ร้านได้นะคะอยู่ตรงแถวเสรีไทยค่ะจริงๆแว่นอันนี้มันกันไอน้ำด้วยคือพอสมมุติว่าพี่หนุ่มแหม่มหายใจเข้าไปใช่ไหมคะเป็นฝ้าแป๊บหนึ่งมันจะหายเองไปเลย
อ่าได้ใช่ใช่
นี่หายเลย
คุณหมอคิดคิดมาให้ครบหมดเลย
ใช่ค่ะหรือว่าฝนตกสมมติฝนตกนะคะ
มันจะมีที่ปัดแว่นมาใช่ไหมคะ
น้ำมันจะไม่สามารถเกาะเลนได้เพราะเราเป็น multi-coat มันจะไหลไปเลยค่ะ
โอ้เนี่ยไหมคิดมาให้พร้อมเสร็จ
คิดมาให้หมดค่ะเบามากแน่นอนเลยค่ะแล้ว
ไม่แม้แต่คุณหมอว่ามันหนักหน่อยอ่ะยังไม่หนักเลยนะคะ
อันนี้ถือว่าหนักหน่อยแล้วแต่ถ้าเทียบกับแว่นทั่วๆไปมันก็ไม่หนักเท่ากับแว่นอื่นๆรุ่นไร้กรอบอย่างเงี้ยปกติไปตัดเป็นหมื่นๆใช่ไหมคะที่ร้านเนี่ยขายอยู่แค่ สามพัน
โอ้
แต่สำหรับรายการนี้แฟนๆรายการนี้เอาไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เอาเอาเอา
รุ่นนี้ใช่ไหมคะรุ่นนี้รุ่นของลูกๆนะคะตัวนี้นะคะราคาในเพจเนี่ยขายอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะแต่ว่าถ้าในรายการนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ เอาไปเลยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โหสบายมากเลย
ค่ะ
แล้วรุ่นนี้
จัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะรุ่นนี้ปกติ สี่พัน กว่าบาทไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกันค่ะ
วันนี้
เรียกว่าปกป้องดวงตาแล้วเลนเนี่ยคุณภาพค่ะพี่
อันนี้กันแดดด้วยไหมคะ
กันแดดนะคะ
กันแดดด้วย
กัน ยู วี
กันไอน้ำ
ใช่
คิดมาให้เสร็จ
ใช่
ถ้าสนใจทำยังไงคะหมอคะ
inbox มาที่เพจได้เลยค่ะเอาราคานี้ไปเลยนะคะอาจจะ add ไลน์นะคะเป็น แอด ไอการ์ดนะคะหรือว่าโทรเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก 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 ห้า เก้า สี่ สี่ หก นะคะหรือ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง สี่ หก หก แปด เก้า ค่ะ
at sign คุณผู้ชมค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า eye guard นะคะหรือว่าไอ้ที่มันปกป้องตาเรา
สแกนบาร์โค้ดก็ได้นะหน้าจอ
สแกนบาร์โค้ด
หรือเข้าไปใน
Facebook ก็ได้
ก็ได้
ใช่
Facebook
Facebook ค่ะ
YouTube YouTube ได้หมดเลย
โปรพิเศษเป็นของขวัญรายการนะคะรุ่นนี้นะคะคือรุ่น Colorful นะคะเลือกเอาได้เลยตามเปลี่ยนตามสีชุดสีรองเท้าอะไรได้หมดนะคะจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแล้วก็สำหรับรุ่นอย่างนี้นะคะที่เบาๆนะคะ
เบามาก
ไร้ขอบแปดกรัมนะคะจากราคาประมาณสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
เบามากค่ะ
ถ้าสั่งมาก็ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะแล้วก็แถมกล่องแว่นแล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์ฟรีค่ะ
ดวงตาของเรามีแค่คู่เดียวคุณผู้ชมค่ะในชีวิตคุณมีแค่คู่นี้คู่เดียวคุณจะไม่รักษาเขาไว้ใช้ไปนานๆหรอเพราะฉะนั้นจำเป็นโดยเฉพาะลูกหลานของเราวันนี้ขอบคุณคุณหมอกุ๊กมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แนะนำเรื่องราวดีๆให้กับรายการผู้หญิงทำมาหากินค่ะ
นี่คือคุณแม่ที่ทำเพื่อลูกแต่เดี๋ยว
ช่วง
แขกรับเชิญของเราคุณลูกจะทำเพื่อคุณแม่บ้างสักครู่ค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดยคิวติน hair tonic serum เซรั่มช่วยดูแลเส้นผม
ผู้หญิงทำมาหากิน
ขอต้อนรับคุณออมและคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
จากชื่อร้านโกปีฮับ
โกปีฮับ
ไม่ต้องรอให้ไก่ตัดริบบิ้นได้ไหมชิมก่อนเลยได้ไหมคะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวคุณแม่หยิบให้เดี๋ยวคุณแม่หยิบให้
จัดเต็มขนาดนี้ขนมาจากบางแสนชลบุรีเลยนะคะเมนูมีอะไรบ้าง
อยู่บางแสนค่ะที่จริงร้านเราอะค่ะหลักๆก็คืออย่างที่รู้กันว่าจะเน้นติ่มซำนะคะติ่มซำเราก็จะมีทุกเข่งเข่งละยี่สิบบาทนะคะแล้วก็รวมถึงของทอดกับอีกเมนูนึงก็คือจะเป็นตัวบักกุเตนะคะที่เป็นตัวเด็ดของร้านที่ขายดีมากแล้วก็อย่างเครื่องดื่มก็จะเป็นชาชักค่ะที่เป็นสูตรมาเลเซีย
มีร้อนแล้วก็มีเย็นด้วย
บักกุเตคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่
ทางใต้นะ
เป็นซุป
พี่ไฮอยากให้พี่ไฮชิมบักกุเต
ของมาเล
ของเขาสุดๆเลยคุณแม่ต้องบอกเลย
ใช่อาใจเย็นๆค่ะคุณขาบักกุเตอยู่นี่
เฮ้ยไฮบักกุเตร้อนๆเลยนะ
วอร์มให้ร้อนกว่าเก่า
เขาบอกว่าสำหรับบักกุเตสูตรเนี่ยเป็นสูตรของคุณแม่โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่เอาสูตรมาจากไหน
ก็คุณยายค่ะคุณยายจะสอน
เป็นมรดกตกทอด
แต่คุณแม่ก็จะมาเดฟบ้างปรับปรุงบ้างบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้
เป็นสูตรที่สืบทอดมาเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
จริงๆบักกุเตเป็นอาหารของทางมาเลเซียด้วยไหมคะ
ที่จริงโดยบักกุเตอะค่ะจะเราเราจะรู้กันว่ามันมีหลายสูตรมากสูตรฮ่องกงสูตรมาเลเซียสูตรภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางคุณทางบ้านเราเป็นคนหาดใหญ่ก็จะนับว่าโอเคเป็นสูตรภาคใต้ละกันใช่
เห็นบอกว่าคุณแม่รู้คนเดียวด้วย
อ๋อคือบักกุเตนี่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำยากนะคะ
เหรอหรอไม่หรอ
ค่ะททีนี้ว่าถ้าจะใช้เด็กทำนี่ก็แบบมันไม่สะดวกไม่รวดเร็วคุณแม่ก็เลยตัดปัญหาว่าทำเองดีกว่าทุกอย่าง
และอีกอย่างสูตรไม่รั่วไหลด้วย
ใช่ค่ะ
ใช้สมุนไพรเยอะใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะเครื่องเทศ
ถ้าทำไม่ดีก็จะมีกลิ่นสมุนไพรนะไม่อร่อยนะ
ใช่
กระดูกหมูเราก็จะตุ๋นประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงแต่ว่าบากุเตะเนี่ยต้องมาก่อนเที่ยงเพราะถ้าหลังเที่ยงที่ร้านก็จะหมดละ
แต่เห็นบอกว่ากว่าจะโกปีฮับมาเป็น
ก็ล้มลุก
ก็ล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ยังไงคะ
คือที่จริงโกปีฮับอะค่ะคือด้วยความที่ออมอะทำงานประจำอยู่ที่กรุงเทพเนาะแล้วก็คุณแม่อยู่ที่ชลบุรีตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เหมือนไม่ไม่อยากเป็นแม่บ้านแหละก็คือรู้สึกว่าเขาเคยทำมาหากินมาเขาอยู่นิ่งๆให้ลูกเลี้ยงก็แบบเราเอ๊ะทำอะไรกันดีบวกกับเราอะค่ะออมอะเป็นคนชอบกินติ่มซำเราก็เลยกินหลายๆจังหวัดรอบๆนั้นระยองชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่โดน
ใช่ก็เลยเปิดก็เลยเปิดเองใช่ค่ะที่บอกว่าล้มลุกคลุกคลานยังไงคือพอเราเหมือนเราตั้งต้นมาจากการที่เราเริ่มจากศูนย์ไม่ได้มีไม่ได้มีแบ็คมาไม่ได้มีเงินทุนหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ยก็เงิน
กู้
ใช่ค่ะ
แม้แต่ชาเองก็ต้องซื้อตัวชามาจาก
มาเล
มาเลเซีย
เป็นตอนนั้นอยู่หาดใหญ่ค่ะจะอยู่ใกล้ๆกันก็ข้ามไปเห็นโรงงานที่เขาผลิตชา
แล้วก็
ก็ติดต่อมาปรุงสูตรของเรา
อร่อยมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สุดยอด
นี่คือแบบว่าไปกินแบบเหมือนเราไปกินทางใต้เลยอ่ะ
อันนี้โอเลี้ยงก็อร่อยนะ
อยู่ตรงไหนของชลบุรีคะออม
ร้านเราพอเลยมบุรพาค่ะเลยมาประมาณสี่ร้อยเมตรร้านก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยก็คือถนนหลักเส้นลงหาดเลยค่ะ
เห็นบอกว่าช่วยกันขายแม่ลูกกับคนในร้านพอจับเงินแสนได้ครั้งแรกเป็นไงฮะ
คุณจะได้กินไหม
ยอมรับว่าเราก็ไม่เราก็ไม่ได้คิดว่าร้านจะร้านจะมาถึงขนาดนี้เลยนะคะคือวันนี้มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อแฟรนไชส์เปิดมาเกือบสี่ปีอย่างเงี้ยค่ะ
หนูขายไหม
มีรายชื่อมารอแฟรนไชส์ก็แบบยี่สิบกว่าคนไม่ยอมขาย
ทำไมแม่
แต่เดี๋ยวจะขายสิ้นปีนี้แล้วค่ะเพราะว่าคุณแม่ไม่ขายเพราะหนึ่งคือเราหน้าร้านเรายังทำไม่ทันเลยเพราะอย่างที่บอกว่าแม่แม่คุมอาหารเองทุกอย่างคือเขาไม่ยอมปล่อยแต่ว่าก็เริ่มมานั่งคุยกันแล้วว่าเริ่มมานั่งคุยว่าการที่เปิดแฟรนไชส์มันดีกว่าที่มันมันดีกว่าที่รอให้ลูกค้ารอแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแบบต่อต่อคิวแล้วก็โทรมาถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดอะไรเงี้ยค่ะ
เปิดทุกวันไหมลูก
เปิดทุกวันค่ะไม่เคยมีวันหยุดเลย
จริงเหรอเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ถ้าวันธรรมดาจะเปิดเก้าโมงเช้าถึงประมาณหนึ่งทุ่มค่ะวันเสาร์อาทิตย์เปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มแต่ว่าช่วงประมาณ ห้าหกโมงเย็นเราก็จะโพสใน Facebook หรือในโซเชียลแล้วว่าโทรเช็คก่อนนะเพราะว่าติ่มซำเราเป็นติ่มซำปั้นสดถ้าหมดก็คือจะปิดเลยใช่ค่ะ
ปั้นสดด้วยแม่
เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เก้า สาม เจ็ด สี่ สาม ห้านะคะหรือว่าติดต่อที่ Facebook โกปีฮับได้เลย
ต้องขอบคุณน้องออมกับคุณแม่มากๆนะคะจากร้านโกปีฮับ
โกปีฮับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดือนหน้าไปชลบุรีจะแวะ
เชิญเลยค่ะ
ช่วงหน้าแขกรับเชิญของเราเป็นนางงามด้วยแล้วคุณแม่ลูกสองคุณแม่ค่ะแล้วดูแลตัวเองดีมากเขาเป็นใครเรื่องเมาส์เขายาวมากพักสักครู่ค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style
ขอต้อนรับนางงามคุณแม่ลูกสองคุณนุ้ยสุจิราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ล่าสุดเขาไปเที่ยวกันมา
ใช่
พาลูกๆไปเที่ยวทะเล
ไปหัวหินค่ะ
นี
ใช่
่
แล้วทำไม
เห็นแล้วอ่ะทำไมไม่ใส่ชุดว่ายน้ำที่แบบว่าเป็น
เออ
น่ารักเนอะ
เซ็กซี่ล่ะคุณแม่
หนูกลัวโลกร้อนค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่ชุดเซ็กซี่ทุกคนจะแบบทะเลเดือดทะเลเดือดหนูบอกโอ๊ยเราต้องลดโลกร้อน
เดี๋ยว อ๋อ เอองั้นเดี๋ยวคุณแม่ทำบ้างดีกว่า
หนูก็เลยใส่ชุดออกกำลังกายไปว่ายน้ำค่ะ
เออ
น่ารักอันเนี้ย
ทำไมใส่ผ้าถุงล่ะ
ก็บอกแล้วว่าคือเป็นคนชอบทำอะไรไม่ไม่เหมือนคนอื่นค่ะ
เออเออเออ
รู้สึกว่า เอ้ย เราวิถีการตีโป่งของเราเนี่ยเริ่มเลือนหายไป
แล้วคนไม่แตกฮือกันทั้งโรงแรมเลยเหรอคะแม่คุณ
ไม่ค่ะไม่เขาก็เออเอองงงดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่แต่เห็นนุ้ย
เออนึกถึงผ้าถุงเลยอ่ะ
เห็นนุ้ยชอบไปเที่ยวทะเล
เออ นี่ ตีโป่ง
ด้วย
โป่งไหมคะ
โป่งสิ
เออ
หนูเพิ่งรู้ว่าการตีโป่งเนี่ยสนุกมากเลยนะคะ
มันเย็นนะ
ใช่
เออแล้วมันลอยได้ด้วยจริงๆด้วยค่ะ
ใช่
เที่ยวทะเลบ่อยอย่างเงี้ยหนูไม่กลัวผิวหนูเสียเหรอ
ค่ะ
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพอเลขสามไปปลายปุ๊บตอนยิ่งตอนท้องพอ
ส่งสัญญาณ
อ่าฮะ
ตอนท้องปุ๊บคุณหมอบอกเลยว่าคุณนุ้ยลืมทาอะไรก็ได้นะห้ามลืมทากันแดดคุณนุ้ยอันเนี้ยสำคัญมากนะ
อืม
กันแดดต้องทาทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน
เพราะอะไรเขาบอกไหมคะเพราะอะไร
หนึ่งเวลาเราท้องเนี่ยฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วก็แสงแดดณปัจจุบันนี้เราไม่ได้มีแค่ ยู วี เอ ยู วี บี นะ
อืม
เรามี blue light ที่จะแบบว่าอ่ะหนังเกาหลีก็ดีจอ
อ่าฮะ อ่า อ่า
tv จอคอมพิวเตอร์ก็ดีตรงเนี้ยค่ะ
เออ จอสีฟ้า
อ้าวหน้าก็ริ้วมา
เออเออเออ
แล้วแบบมันดูกั้นกล้านอ่ะ
เอาแล้วเราจะเลือกยังไงอะ
นุ้ยเนี่ยนะหาครีมกันแดดตัวนี้มานานมาก
มันคืออะไรคะ
ตัวนี้เลยค่ะเซียโร่ครีมกันแดดนะคะที่เป็น
อ่ะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะแล้วก็ พี เอ
พีบวกบวกบวก
บวกบวกบวกได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี และแสง blue light
แสงบลูและอ๋อ
ที่นุ้ยบอกไปที่สำคัญก็คือว่าที่นุ้ยบอกว่าหามานานเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาไม่มันเขาไม่เหนียวเหนอะหนะ
เออ
แล้วพอทาไปปุ๊บนี่นุ้ยทาให้ดูเลยนะมันกลายเป็นผิวของเราอะค่ะ
เออ
กลายเป็นสีผิว
อ๋อเป็นเนื้อ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเมื่อ
เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อ
กี้บีบ
เรานี่ไงเห็นไหม
ผิวเราเลย
ไม่เมื่อกี้บีบออกมาเหมือนจะหนาไม่หนา
นี่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ที่หนูบีบมาพี่
ไม่หนานี่
มันบางมากเลยมันบางมาก
กลัวว่ามันจะเฮ้ยจะวอกไหมว่าแล้วอย่างนี้นะ
ไม่บอกนี่ไง
เราเรา
เออ
เรากลัววอกมากเลยเมื่อกี้นะตัวเอง
นี่ไง ไม่บอกทานนิดเดียวจริงๆนิดเดียวนะคะเดี๋ยวหนู
เออเออ
เดี๋ยวหนูเผื่อให้
เพราะเพราะว่าเราเคยใช้อะพอทาแล้วมัน
ไม่มันนิดเดียว
มันมันมันเทาอะ
มันนิดเดียวจริงๆแล้วมัน work
เขากระจ่างใสแต่ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยทา
วอกไม่ใช่
เป็น
แป้งอ่ะ
วอกเออเออ
สีอะไรเงี้ยเออไม่ใช่
เอ้ยทารองพื้นอ่ะแล้วก็เหมาะกับทุกสีผิวใช้ได้หมดไม่ใช่ว่าเอ้ยเฉพาะผิวนุ้ยหรือเปล่า
อืม
เออ
ไม่ใช่ผิวสีน้ำผึ้งผิวสีอะไรก็ตามสามารถใช้ได้หมดไม่เหนียวเหนอะหนะอย่างที่พี่ได้สัมผัสแล้ว
เนี่ย ซึมไปเลยอะพี่ชอบจังเลยอะ
คือซึมไปเลยแล้วนุ้ยชอบตรงไหนรู้ไหมที่นุ้ยบอกว่านุ้ยหามานานเพราะว่านุ้ยเนี่ยนะหงุดหงิดใจเวลาปอนเนี่ยเหงื่อออก
อืม อืม
แล้วผู้ชายอ่ะเหงื่อออกอ่ะแล้วเวลาเขาทันทาพวกครีมกันแดดอ่ะแล้วมันกลายเป็นเหงื่อสีขาว
เยิ้ม
เป็น
นุ้ยก็แบบ
เป็นเมือกเนาะ
คราบเป็นคราบคราบไง
ปอนเออ
เห็นแล้วลมเสียเนาะ
มันแบบ มันไม่ได้นะปออะไรเงี้ยแล้วก็เลยมาเจอตัวนี้ตัวนี้เนี่ยก็คือว่าหนึ่งนุ้ยใช้ก็คือไม่แพ้พอนุ้ยไม่แพ้ปุ๊บเห็นปุ๊บแล้วว่าเอ้ยไม่วอกอ่าไม่วอกซึมง่ายไม่เหนียวเนินอ่ะไม่แสบตาปุ๊บก็เลยให้ปอลองใช้เพราะว่าผู้ชายเขาจะใช้อะไรยากก็เลยให้เขาลองทา ปรากฏไม่มีเหงื่อสีขาวแล้วค่ะไม่เทา
ได้ทุกสภาพผิว
ได้ทุกสีผิวและที่สำคัญได้ทุกสภาพผิวไม่ว่าคุณจะเป็นผิวมันผิวแห้งผิวผสมได้หมดเลยใช่ค่ะนี่คือสิ่งที่ชอบ
วิธีการที่หนูใช้หนูใช้ยังไง
ปกติถ้าครีมกันแดดที่นุ้ยใช้เนี่ยนะคือนุ้ยต้องใช้ถึงสองข้อนิ้ว แต่ว่าอันเนี้ยนุ้ยใช้แค่ครึ่งข้อนิ้วแค่นี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
แค่นี้เองค่ะ
แค่น้อยๆ
ทางหน้า
อย่าเยอะนะอย่าเยอะไม่ต้องเยอะเปลืองเปลือง ตรงนี้หนึ่งจุดคางสองจุด
จบ
ทาคอด้วย
แต่น้องเขาหน้าเล็กอ่ะแล้วเราจะพอไหมอ่ะ
อ๋อคือปริมาณแล้วแต่ขนาดใบหน้าของคุณผู้ชมเลยค่ะจะใช้ลดลงกว่าที่เราเคยใช้สำหรับส่วนผสมนะคะหลักๆจะมี olive กับโมริงกาค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะมีผลวิจัยนะคะว่ามีคุณสมบัติในการปกป้องนะคะผิวของเราจาก ยู วี เอ ยู วี บี ก็คือแสงแดดนะคะแล้วก็ blue light รวมถึงมลภาวะต่างๆด้วยครีมกันแดดนะไม่ใช่แค่กันแดดอย่างเดียวเขาต้องกันมลภาวะกันกันหน้าของเราจากทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไปก่อนวัย
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมเขาคงอยากจะใช้บ้านแล้วแหละขอโปรเด็ดๆเลยลูก
เซียโร่นี้นะคะปกตินะคะหนึ่งหลอดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้นุ้ยแถมให้คุณผู้ชมไปเลยนะคะผู้หญิงทำมาหากินของเราแถมไปเลยอีกหนึ่งหลอดเท่านั้นยังไม่พอนุ้ยแถมขนาดพกพาไปให้อีกสองหลอดไปเลย
เป็นสี่เหรอ
เป็นสี่ เท่านั้นยังไม่พอ แถมล่มให้อีก เป็นห้า
ห้าชิ้นแล้ว
ห้าชิ้นจากราคาทั้งหมด ห้าพันห้าสิบ บาทนะคะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จ่ายเท่านี้ จ่ายเท่านี้ ที่สำคัญส่งฟรีไปเลยค่ะ อยากให้ได้ใช้กันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคิดมาเพื่อทุกสภาพผิวตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าดูไม่วอกแล้วที่สำคัญไม่มันเยิ้มนะคะใช้ได้ทุกสภาพผิวคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ตัวนี้ใช่
โปรที่บอกเมื่อสักครู่นี้ หนึ่งพันห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
โทรที่เบอร์ไหนคะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 นะคะหรือว่า ไลน์ แอดไปคุยกันก็ได้นะคะที่ แอท เซียโร่นะคะ C I E L O เซียโร่ค่ะ
วันนี้ให้กี่สาย
เตรียมมาห้าสิบอ่ะ
โอ้ยทุกทีเปิดตัวนะมันเปิดตัวนะ
แม่อยากได้กี่สาย
จะไปจำกัดทำไมแล้วก็ร้อยไปเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราทำอย่างกับเป็นเจ้าของแบรนด์ นึกอยากจะให้อะไรไม่ไม่สังเกตตา
เกตสวยด้วยพี่ตะขอชมว่าแพ็กเกจสวยด้วย
ใช่แล้วพกพาง่าย
จริง ๆ เหมาะกับทุกคนในบ้านนะคุณผู้ชมค่ะคนในครอบครัว หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่เราไม่จำเป็นหรอกเออคือพ่อแม่แก่แล้วไม่ต้องใช้จริง ๆ ควรจะใช้นะ
พูดถึงพ่อแม่นุ้ยเอาไปให้แม่ลองใช้ อ้าวแม่เรากลับมา bright อีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยตบโต๊ะเพิ่มมือข้าง
แม่เอาขอร้อยสาย
ขอเป็นร้อย
ได้ไหมได้ไหม
หนึ่งร้อยสายไปเลย
ได้ไหม
ไม่รู้ไม่มีใครตอบให้ไปก่อนแล้วกัน
ร้อยสายนะคะ
รีบเลยรีบเลย
ช่วงชุลมุนรีบโทรนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 หรือว่า ไลน์ at at zero นะคะ C I E L O ค่ะสองหลอดเล็ก
แล้วก็หลอดใหญ่สองหลอด
หนึ่งล่มกับครีมกันแดดในวันนี้ที่ทุกคนต้องมีจริง ๆ ค่ะ ไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะใช้ได้กับทุกสีผิว แล้วก็ทุกสภาพผิวด้วยค่ะหนึ่งหลอดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่านุ้ยให้คุณผู้ชมนะคะหนึ่งแถมหนึ่งในขนาดเท่ากันไปเลย และแถมอีกสองในขนาดพกพา และล่มอีกหนึ่งนะคะ ให้ไปทั้งหมดนี้ ห้าพันห้าสิบ บาท คุณผู้ชมจ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 หรือว่า ไลน์ at zero นะคะ at นะคะ C I E L O Zero ค่ะ
ร้อยสายเท่านั้นนะจ๊ะ
เหลือแค่สามสิบสามสิบชุดแล้วนะเหลือแค่สามสิบชุดแล้วนะ
ให้กว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เดินออกไปไม่มีชีวิตรอดแล้วนะถ้าให้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เพิ่มอีกหน่อยไม่ได้เหรอลูก
นี่อย่าไปหลงกลพิธีกรนะ เดี๋ยวขอโต๊ะนู่นโต๊ะนี่ไปไปมาๆเกิดจะเป็น สองสามร้อยสายคุณผู้ชมเหลือแค่ สามสิบ สายเท่านั้น
ต้องรีบโทรค่ะ
คุณผู้ชมต้องรีบโทรตอนนี้เท่านั้นนะ โทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ สี่
ค่ะ
หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ at sign ข้างหน้าเสีย
เซียโล C I E L O
ขอบคุณน้องนุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากกันกำกลมวันนี้นะจ๊ะ
จ้ะ
ถ้าอยากได้เงินก็ต้องทำงานเต็มที่ ถ้าอยากได้สามีต้องทำยังไงคะ
ใช้เซียโลค่ะ
หมดเวลาแล้ววันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาบ่ายโมงตรงที่ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ